หมดหนี้ หนึ่งพัน บาทมีทอนพินจะช็อปตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปยันชั้นหกเลยค่ะ ดูซิจะได้อะไรบ้างนะคะ
ป้า bye bye หน่อย bye bye กล้องค่ะ
ซื้อให้แล้วนะตากล้อง อย่าบ่นอีกนะ
Run.
สี่ร้อยค่ะ เกินงบแต่สามร้อยเจ็ดสิบก็ได้ค่ะ
อุ้ย
Yeah, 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 yeah. Oh.
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพินและรายการอะไรว้าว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 อีกเช่นเคยที่พี่ทีมงานโทรมาบอกตอนเช้าค่ะว่าให้เงิน หนึ่งพัน บาทไปซื้อ gadget ไอทีนะคะ วันนี้พินก็เลยมาที่ MBK จะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะพินอยู่ข้างใน MBK ค่ะ พร้อมกับเงิน หนึ่งพัน ต้องบอกว่า challenge เนี่ยถูกใจเรามากๆเลยค่ะ พินจะช็อปตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปยันชั้นหกเลยค่ะ ดูซิจะได้อะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราเจอเป้าหมายของเราแล้วค่ะทุกคนคือเคสโทรศัพท์นะคะ นี่ทั้งแถบเลยค่ะทุกคนแต่เราถูกใจแถบนี้นะคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยแปดสิบ
ถ้าลดเหลือร้อยห้าหนูเอาเลยค่ะ
โอเคโอเค
โอเค number one
ยอมใช่ไหมคะ
ยอมทุกอย่าง
ได้ไปแล้วหนึ่งชิ้นในราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พิธีการของเราต่ออย่างสำเร็จ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้า bye bye หน่อย bye bye กล้องค่ะ
ไอแบบนี้มันคืออะไรอะคะ
ไม่ติดติดข้างหลังเนี้ยค่ะ
อ๋อเอาไว้
ดึงได้
อ๋อไว้ตั้ง เก๋ อันนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
โอเค เราเลือกสีอะไรดีเอาสีนี้แล้วกันค่ะ ชมพูน่ารักพิงพิงชมพูชมพูชมพูน่ารักพิงพิงตอนนี้ตังเราเหลือห้าหกเจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแน่ทุกคน อะไรตากล้องอยากได้หูฟังเหรอ เดี๋ยวเราจะสนองนี้ให้ตากล้องนะคะร้านนี้มีไหมนะ มาดูค่ะตากล้องเราตามใจตากล้องที่ตากล้องเลือกจะเอาวันไหนสีดำหรือว่าสีขาวเอาวันนี้นะคะ
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทซื้อให้แล้วนะตากล้องอย่าบ่นอีกนะ ต่อมานะคะ เราจะไปซื้อสายชาร์จกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ เราซื้ออันไหนดี อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ร้อยค่ะ
เอาวันนี้อันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่ะทุกคน ฟิล์มโฟกัสค่ะทุกคน เราจะไม่ซื้อได้ยังไงอะคะ เข้าไปดูเลยค่ะ ละลายซับค่ะ ได้ทั้งสายชาร์จ แล้วก็นี่ฟิล์มโฟกัสนะคะ ตอนนี้นะคะเราเหลือตังค์อยู่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อยากได้เคสอีกสักหนึ่งอัน เพื่อความน่ารักปุกปิ๊กตะมุตะมีนะคะ ทุกคนค่ะเราเจอร้านเคสแล้วค่ะ เคสฟุ้งฟิงน่ารักมากเลยค่ะ แต่เรามีเงินเท่านี้เอง สามร้อยเจ็ดสิบบาท พี่คะ มีเงินอยู่แค่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ซื้ออะไรได้บ้างคะ
อันนี้สามร้อยค่ะ ก็อันนี้ก็จะสามร้อยแต่ว่าจะสะพายข้างได้ด้วย
Run.
โอ้ยอันนี้แบบถูกใจ สี่ร้อยค่ะ จะเกินงบแต่สามร้อยเจ็ดสิบก็ได้ค่ะ
อุ้ย
Yeah, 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 yeah. Oh.
ค่ะขอบคุณค่ะ ร้าน เอ แอนด์ วาย ค่ะทุกคนมาช้อปปิ้งได้นะคะ พี่เขาน่ารักมาก หนึ่งพัน บาทมีทอนนะคะ ทอนสองบาท <laughs> ลำดับการซื้อเลยตั้งแต่แรก อันนี้ค่ะเคสน่ารักจากหนึ่งร้อยแปดสิบป้าลดให้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ อันที่สองเราไปซื้อไอ้ gift box นี้เราเราเรียกมันไม่เป็นอ่ะ เราเรียกว่า gift box แล้วกัน ไว้ติดเคสข้างหลังแล้วแบบดึงออกมาได้นะคะ อันที่สามนะคะ เป็นหูฟังให้พี่คนถ่ายค่ะ เอาไปเลยจ้ะให้ อันที่สี่นะคะ เราซื้อนี่ฟิล์มกระจกนะคะของโฟกัสค่ะ แล้วอันนี้เป็นสายชาร์จแบตของยี่ห้อ Y นะคะรับประกันหนึ่งปีด้วย ที่เด็ดที่สุดของเรา พี่เขาลดราคาให้ สี่ร้อยห้าสิบอะเหลือ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท เอาสำหรับอะไรว้าวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พี่พี่ทีมงานทำ challenge แบบนี้บ่อยๆนะคะ หนูชอบมาก วันนี้พิมไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย